โควิด-19 ตอน อยู่บ้านต้องทำอะไรบ้างนะ
วันนี้วันหยุดพวกเรามาช่วยกันทำความสะอาดบ้านกันเถอะเด็กๆ
ได้ครับแม่ ก่อนทำความสะอาดต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เพื่อป้องกันฝุ่นและเชื้อโรคที่อาจจะติดมาจากนอกบ้าน แม่แม่งั้นผมทำความสะอาดลูกบิดนะ
เฮ้พวกเรา ตรงลูกบิดประตูจะต้องมีคนจับโดนพวกเราแน่ๆ แล้วมันก็จะติดโควิดยังไงล่ะ <laughs> อ่ะโอ้ยผู้แสบปวดร้อน <laughs>
ทำความสะอาดลูกบิดประตูเสร็จแล้วนะครับ งั้นหนูทำความสะอาดโต๊ะกินข้าวนะคะ หมั่นทำความสะอาดบริเวณที่คนในบ้านใช้ร่วมกัน เช่น ห้องน้ำ โต๊ะกินข้าว ลูกบิดประตู ช้อนส้อม และเครื่องใช้ต่างๆในห้องนอน ด้วยน้ำยาทำความสะอาด หลังทำความสะอาดเสร็จ ต้องล้างมือทุกครั้งด้วยสบู่อย่างถูกต้อง เพื่อสุขอนามัยที่ดีด้วยนะ แค่นี้พวกเราก็สนุกได้และปลอดภัยจากโควิดแล้ว
เดี๋ยวแม่ทำอาหารให้กินนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างล่ะ น่ากินไหมจ๊ะ
ว้าว น่ากินจังเลย